เขาไกลาสเป็นยอดเขาแห่งหนึ่งของเทือกเขาหิมาลัย ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกในเขตปกครองตนเองของทิเบต อยู่ทางตอนเหนือของยอดเขานันทาเทวีราว หนึ่งร้อย ไมล์ เขาไกลาสมีความสูง สองหมื่นสองพันยี่สิบ ฟุต จัดว่าเป็นยอดเขาที่สูงเป็นอันดับ สามสิบสอง ของโลก และสูงเป็นลำดับที่ สิบเก้า ในบรรดายอดเขาของเทือกเขาหิมาลัย เป็นยอดเขาที่มีอายุกำเนิดมาจนถึงปัจจุบัน ห้าสิบ ล้านปี ในศาสนาฮินดูเชื่อว่าเขาไกลาสเป็นที่ประทับของพระศิวะและพระแม่ปารวตี ในศาสนาพุทธมีคัมภีร์สารัตถปกาสินีระบุว่าเขาไกลาสเป็นเขาที่ประเสริฐที่สุดในบรรดาภูเขาในป่าหิมพานต์ และยังปรากฏในศาสนาเชนและศาสนาบอน ตามความเชื่อของศาสนาต่างๆ เขาไกลาสเป็นศูนย์กลางของจักรวาล และเชื่อว่าคือแห่งเดียวกันกับเขาพระสุเมรุ เชิงเขาไกลาสเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำสำคัญหลายสายของภูมิภาคแห่งนี้ได้แก่แม่น้ำคงคา แม่น้ำสินธุ และยังมีทะเลสาบอีก เจ็ดแห่งอยู่รายรอบ ซึ่งแห่งที่สำคัญก็คือทะเลสาบมานัสโรวระ หรือทะเลสาบมานัสะ ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของเขาไกลาส ที่เชื่อกันว่าคือสระอโนดาตในป่าหิมพานต์ เชื่อกันว่าเป็นสถานที่กำเนิดของหงส์ และหงส์ก็จะบินกลับมาที่นี่ทุกปี ทะเลสาบมานัสสะได้ถูกอ้างอิงในรามายณะและมหาภารตะที่ระบุว่าทะเลสาบอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ แม้แต่ใครได้ถูกต้องหรือว่าสัมผัสหรือว่าเอาน้ำมาล้างร่างกาย หรือได้อาบน้ำในทะเลสาบแห่งนี้ ผู้นั้นจะได้ไปสู่สวงสวรรค์ และถ้าใครได้ดื่มน้ำในทะเลสาบศักดิ์สิทธิ์นี้ ก็จะได้ขึ้นไปอยู่ในสวรรค์ใกล้ที่สถิตของพระศิวะ เขาไกรลาสปกคลุมไปด้วยหิมะและน้ำแข็งสีขาวโพลนจนได้ชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าภูเขาสีเงิน ทุกๆปีจะมีผู้จาริกแสวงบุญตามศาสนาต่างๆเดินทางมาที่นี่ โดยเชื่อว่าเป็นการบูชาและได้อยู่ใกล้พระศิวะ โดยจะทำการประทักษิณให้ครบ สามสิบเก้า รอบเป็นการบูชาอันสูงสุด